อั้ม พัชราภา ยอมทุ่มสุดตัวเพื่อทอง 18 บาท เป็นงานปาร์ตี้วันคริสต์มาสปีใหม่ที่สนุกสนานเฮฮาสุดๆเลยล่ะค่ะ สำหรับงานปาร์ตี้ของนักปั้นมือทองอย่างเอ ศุภชัย เพราะมีของขวัญและกิจกรรมให้ร่วมสนุกกันเพียบ โดยเฉพาะเกมสาวน้อยตกน้ำ งานนี้ซุปตาสาว อั้ม พัชราภาไชยเชื้อ ก็ยอมลงทุนนั่งเป็นสาวน้อยตกน้ำ 2 นาทีเพื่อแลกกับทอง 18 บาทด้วย โดยเพื่อนซี้อย่างเมปฏิดา ก็เป็นคนเก็บภาพบรรยากาศพร้อมแคปชั่นแซวเลยว่า คลิปนี้หาดูยาก เพื่อทอง 18 บาท อั้มทำได้ กล้าให้ อั้มก็กล้าทำ เพื่อเงิน @อั้ม_พัชราภา ท่ามกลางแฟนๆที่เข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลยว่า คนจริงน้องอั้ม เอ็นดูพี่อั้ม น่ารักจังเลยค่ะ สงสารแม่อั้ม แต่แม่สนุกสนานดูน่ารักมาก แม่อั้มน่ารัก พี่อั้มสร้างความสุข สุขสันต์วันคริสต์มาสค่ะ